สวัสดีค่ะ วันนี้อันจัง Channel เนาะจะพามาชม คาวาซุซากุระ ซึ่งเป็นซากุระที่บานเร็วนิดนึงเนาะบานเร็วกว่าซากุระทั่วไป ก็ปกติเนาะซากุระทั่วไปเขาก็จะบานประมาณช่วงเมษายนเนาะประมาณต้นเมษาถึงกลางเมษาใช่ไหมแต่นี้มันเป็นซากุระพันธุ์คาวาสึที่จะบานเร็ว กว่าปกติเนาะ นี่จะเป็นดอกสีชมพู ก็ช่วงนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเนาะก็แบบ ไปหา สถานที่ที่แบบมีซากุระพันธุ์นี้บาน ช่วงนี้ก็ที่เป็นที่นิยมนะ จะเป็นที่อิสึเนาะแถวอิสึจังหวัดชิซุโอกะนั่นเอง ตรงนี้นี่มีอยู่3ต้น <laughs> มันไม่ได้เป็นดงอะ่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปดูแบบว่าเพื่อความสะใจอะไรเงี้ยก็ให้แนะนำไปที่อิสึละกัน ที่นู่นจะมีแบบว่าเป็นซากุระ คาวาสึเฉพาะคาวาสึเนี่ย เต็มบานเต็มแบบสองข้างฝั่งแม่น้ำเนาะ เห็นเขาไปแล้วก็ถ่ายรูปกันมาสวยงาม แต่นี้แถวฟูจิโนมิยะก็มีอยู่แค่นี้แหละ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบว่าซูมซูมเลย นี่ สีจะแบบชมพูมากอะ่ะ อันนี้คือแบบเริ่มมีใบแตกออกมาแล้ว มันผ่านช่วงพีคไปแล้วสิใช่ไหม อันนี้ซูมใกล้ๆเลย นี่ สวยงามอ่ะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนาะ ก็แบบตอนนี้ ย่างเข้าฤดูใบไม้ผลิของญี่ปุ่นเรา ดอกไม้ต่างๆเนาะก็จะเริ่มบานโดยเฉพาะซากุระนี่จะเป็นที่ขึ้นชื่อของประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม ซากุระเขาก็จะมีหลายพันธุ์เนาะ อันนี้เขาเรียก Kawazu นะจ๊ะ Kawazu sakura อย่าสับสนนะ คือแบบมันจะมีซากุระแล้วก็มีดอกบ๊วยด้วย ดอกบ๊วยนี่ก็จะแบบมีลักษณะคล้ายๆกับซากุระสีชมพูเหมือนกันเนาะ แต่ว่า ดอกเนี่ยจะเล็กกว่า ซากุระนี่จะเป็นแบบ ดอกใหญ่ๆหน่อยอะ อันนี้ที่สังเกตนะ แล้วดอกบ๊วยนี่จะมีกลิ่นด้วยนะ กลิ่นหอม นี่เดี๋ยวเดินไปดูนู้นดีกว่า อุ๊ยดอกซากุระร่วง นี่ต้นนี้ต้นใหญ่น้อย เสียดาย อุ๊ย นี่เห็นยอดฟูจินิดนึง เห็นไหม เห็นไหมอะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวนะ เห็นไหมนี่ยอดฟูจิ ยอดฟูจินิดนึง <laughs> เสียดายเนาะ วันนี้ก็แบบอุตส่าห์อากาศดีเนาะ แต่ดันมีเมฆอะ เป็นปกตินะ ฟูจิซังขี้อายนั่นเอง แต่ฤดูนี้ก็ถือว่า เราจะมีโอกาสได้เห็นฟูจิซังเยอะกว่าฤดูอื่นเนาะ ฤดูหนาวจะเห็นชัดที่สุดเพราะว่า ฟ้าเนาะ ลักษณะฟ้าเขาจะแบบ คือมันไม่ค่อยมีไอน้ำเนาะ ไม่ค่อยมีไอน้ำในอากาศใช่ไหม ฟ้าก็เลยจะแบบโปร่งนิดนึง แล้วก็จะเป็นสีฟ้าแบบเนี้ย สีฟ้าใสเลย อ่ะเรามาดูซากุระกันต่อดีกว่า ฟูจิเห็นยอดลิบๆนิดเดียว นี่ซากุระ คาวาซุซากุระ สวยงาม นี่มองย้อนไปย้อนไปต้นเมื่อกี้นี้ อันนี้ใกล้ๆเลย ใกล้ไหม เชือบ ซูมซูม ก็เนาะ คนญี่ปุ่นเขา เวลาเขาดูซากุระเขาก็จะดูเดินดูอย่างเงี้ย เราแบบบางทีเนาะ ก็จะแบบต่างชาติ <laughs> เขาไปถ่ายรูปโน้มกิ่งอะไรเงี้ย เขาจะก็แบบมองกัน ไม่ค่อยดีเนาะ ก็แบบ ตามมารยาทเนาะ การมารยาทในการชมดอกไม้ก็ดูแต่ตาเนาะ มืออย่าแตะละกัน นี่ สวยอ่ะ สวยสวยสวย เชื่อ กลับมาที่ฟูจิซัง ฟูจิซังโดนเมฆ เมฆบังไปแล้วอ่ะ นี่ ต้นนี้แบบ ใบไม่มีเลยอะ ใบไม่มีเลย ชมพูสวยงามมาก โอเค วันนี้อันจังก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะกับการพาชม ซากุระพันธุ์คาวาสึ บ๊ายบาย